เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอากล้องที่เราไม่ได้ใช้นานนะมาลองใช้ดูนะทุกคน ผมไม่ได้ใช้กล้องตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็นานเหมือนกันนะครับ เป็นเดือนเลยนะ เพราะว่าแบบ ติดงานนะครับ งานเยอะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเอาน้องไปเทสนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าอยากทำคลิปเกี่ยวกับการที่แบบไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวคาเฟ่อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนแต่ก่อนไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนผมขับรถเที่ยวบ่อยมากครับผมทุกอาทิตย์นะครับ วันหยุดไปบ่อยมาก แต่ตอนนี้ก็คือ เดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์นะทุกคน <laughs> น่าจะใช่อะไม่มีตังค์อะทำไงได้ มีรถแต่ไม่มีตังค์อะ เดี๋ยวเราจะ เทสกลับออกดูเลย เมื่อวานเขาก็มีบวงสรวงกันแถวนี้นะ แบบรถติดบ้าน โยโฮ วัตเตอร์เชลเบน รถใครวะเนี่ย รถพี่เบียร์ใบหยกแล้วผมนี่เจอรถพี่เบียร์ใบหยกอะทุกคน โอ้โห สวยมากเลย เมื่อคืนก็ตอน2 ทุ่มก็ไปเจออยู่ที่ร้าน สีจ้ารูปสดนะขอนแก่นนะทุกคน วันนี้ก็ค่อนข้างรถติดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะซอกแซกซอกแซกไปเลย ขอนแก่นเมืองน่าอยู่ครับ บรรยากาศดีนะวันนี้หนาวมากนะทุกคน ค่อนข้างหนาวอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เทสระบบนะครับผมแล้วขับรถเล่นดูนะ เพราะว่าแบบไม่ได้ขับรถ เล่นแบบนานแหละ ยุ่งแต่กับงานนะทุกคน รถติดนะครับ ไปถึงนู่นข้างหน้านู่น ไปได้ไหมวะไปได้นะ แต่ก็ยังมีที่ไปได้ มันจะติดถึงหน้าเซ็นทรัลเลยอะ ยบปุ๊บ หลบซ้ายหลบขวา เอ้ยตกร่องมาเลยตกร่องรู้จักร่องมา <laughs> มันจะตกร่องโอเคนะไปได้นะ ตอนนี้ก็จะช่วงปีใหม่แถวนี้ก็น่าจะรถติดนะ เพราะว่ามันมีงานมีต้นคริสต์มาสนะอยู่แถวๆเซ็นทรัลนะ นี่ก็ ติดนะติดมากเลยถือว่าติดเยอะนะ ไปทำงานนี่แบบสายได้เลยนะเนี่ย ลองซอกแซกไปอ่ะ แต่บรรยากาศก็หนาวอยู่แต่ก็ ดีนะ ผมไม่ได้แบบมาขับรถแบบชิวๆแบบนี้แบบนานแล้วทุกคน ส่วนมากแบบจะเร่งรีบไปทำงานประมาณนี้ ขอเอากล้องมา test หน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปทำคลิป เที่ยวนะทุกคน อยากเที่ยวแล้ว ทำงานแล้วเบื่อแล้ว เบื่องานนะเราต้องมีแบบ work life balance นะ ไปให้แบบ เก็บความสุขให้กับตัวเองหน่อย ไฟเขียวพอดีเลย ไปครับ รถติดมาก โอเคครับผม อันนี้ก็มา test กล้องให้ดูเฉยๆนะผม เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ